ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะทุกคน ได้เวลามากอกแล้วค่ะ วันนี้แดดดีดี <laughs> เห็นแดดป่านเห็นทองคำพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 3:40ค่ะ จูนกินนี่ค่ะแหนมหมูทำเองเนาะ ส่วนนี้ปลาแดกสับใส่หนังหมูต้มค่ะ ส่วนนี้ก็คือลาบที่เหลือเมื่อวานค่ะทุกคนค่ะ ข้าวเหนียวก็เหมือนกันค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now 3:40. Yeah, I'm going to have this one is fermented pork. Yeah, this one is chili paste. คำใจมีคำคำ <laughs> นึกบ่ออกว่าสิบอกว่าอีหยัง มาทุกคน ข้าวเหนียวก็อุ่นวันนี้แหละ ข้าวเหนียวจูนนี่กินได้สามมื้อ อย่างที่จูนบอกเนาะค่ะเนาะ มา มึง ลาบอันเมื่อวานพี่น้อง มันเหลือซ้ำนี่ มันยังแสบอยู่ค่ะ ต้องกินให้หมด มันออกเหนียวหน่อย ส่วนมากเขาย่างเขาจะให้มันเป็นเลือดๆค่ะ ให้มันเป็นสีแดง มันจะอร่อย อันนี้ผักสลัดรวมของสามี ต้องช่วยนางกินค่ะ ไม่งั้นมันจะเสีย มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงเล็ก จูนไปซื้อเมื่อวาน 425 บาท โลหน่อยๆค่ะ ส้ม เปรี้ยวมาก เมื่อวานจูนกินตอนเย็นทุกคน เข็ดฟันเลย นี่หนังหมูต้ม บองปลาแดกค่ะ เห็นบ่ ยำเขาอันเดียวก็เข็ดแข้วแล้ว ขิงแก่ กินอยู่นึกถึงเมนูใหม่แล้วพี่น้อง พอทำให้กินแล้วมันอร่อย เลยนึกถึงเมนูหมู หมูน้ำตก คืนนี้เดี๋ยวจะย่างให้คุณสามี มะม่วงนี่มันเปรี้ยวมาก เดี๋ยวจูนจะสับ แล้วจูนจะทำน้ำพริกค่ะ กินแบบนี้ไม่ได้อ่ะ เข็ดฟันมากเลย จูนไปร้าน คนเซาท์อเมริกา อันนี้มาจากโคลัมเบียค่ะ เขานำเข้ามา แพงอยู่ค่ะ กิโลหนึ่ง 9 ยูโรอ่ะ แล้วจูนซื้อตะไคร้สดมา 1 กำมีสามต้น กำละ 3 ยูโร จูนซื้อมา 2 กำ พอดีเขาลงใน TikTok จูนเห็น ร้านเขาจะอัปเดต ของเข้าใหม่ใน TikTok แล้วก็ใน Facebook ถ้าจูนจำไม่ผิด จูนถามเขาว่าตะไคร้ พวกเธอก็กินเหรอเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอามาทำกับข้าวเขาเอามาทำน้ำชา ติดฟันดีแท้ <laughs> มาดามป้องปาก อยากกินขิง แต่ขิงก็แก่ ไม่เท่าไรก็จะสิ้นเดือนแล้วทุกคนค่ะ เวลามันเดินไวไว ปลาร้าสับเอามาจากเมืองไทย สามีมาเหรอ
Hi, baby. What?
I'm eating.
Huh?
You send me text.
Sorry.
สามีมาไม่ส่งมาเสร็จบอกเลย ว่าจะมา ปกติก่อนจะออกจากที่ทำงานจะส่งไม่เสร็จมาบอก
สวัสดีครับ
อะไร
Hi, baby.
จะกินอะไร What you gonna eat for lunch? กระเทียม เค้กไหมเนี่ยซุน ไปทำฟันมา2 วัน ปวดฟัน เมื่อคืนที่ไม่ย่างเนื้อให้กินเพราะว่า แกบอกว่าแกยังเคี้ยวไม่ค่อยได้ แต่คืนนี้เดี๋ยวจะย่าง ย่างแบบไม่สุกนะคะ พลิกกลับไปกลับมาแค่นี้พอ เนื้อมันจะได้นิ่มๆ ปกติก่อนออกจากที่งาน จะส่ง message มาบอกก่อน ว่าจะกำลังจะกลับบ้านแล้ว วันนี้สงสัยลืม ที่เขาส่งมาบอกไม่ใช่อะไรนะคะ เขาจะรู้ว่าจูนจะอยู่บ้านไหมอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากถ้าจูนจะออกไปข้างนอกจูนจะส่ง message บอกเขาก่อนค่ะ บอกให้เขารู้ก่อน ข้าวเหนียวจูนเหลือเยอะมาก จูนทำ2ถ้วยกาแฟเดี๋ยวจูนให้ดูค่ะถ้วยกาแฟ นี่ค่ะถ้วยกาแฟแบบนี้จูนหุง2ถ้วยกาแฟนึ่ง2ถ้วยกาแฟ กินไม่เคยหมดอุ้ย จูนกินไม่เคยหมดทุกคน3 วัน 4 วันนู่นแหละไม่งั้นบางครั้งก็แห้งเลย แต่ครั้งนี้จะต้องกินข้าวเหนียวทุกวันค่ะ เพราะมันจะต้องกินให้หมดไม่งั้นมันแห้ง อันนี้เอ็น เอ็นยำโดนๆค่ะทุกคน ไม่ได้กินยำข้าวยำแหนมข้าวทอดนานแล้ว อร่อย ลาบแซ่บ มันสมได้ใจดีครับ ซื้อมาหลายต่างหาก โอ้ย สมครับพี่น้อง โอเคค่ะทุกคน <laughs> กินนี้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจูนขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ